Cover เหมือนขั้นเทพ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์นีเวีย สายการบินไทยแอร์เอเชีย
กลับเข้าสู่The Cover เหมือนขั้นเทพกับการค้นหาสุดยอดแชมป์นะครับประจำฤดูกาลที่ สอง นี้นะฮะมาที่การแข่งขันในคู่แรกกันเลยดีกว่านะฮะเป็นการปะทะกันระหว่างลูกทุ่ง สอง ยุคนะฮะเราไปทำความรู้จักนะฮะคุณแอมผู้ที่ cover คุณหลิวอรดา และคุณด้าผู้ที่ cover คุณชายเมืองสิงห์กันครับ
ชิเมจอได้ชิเมจอได้ชิเมจอได้เอาหัวใจเธอมาชิเมจอได้ชิเมจอได้ชิเมจอได้เอาหัวใจเธอมา ในทีวีเขามีโฆษณาเรื่องใบชากับนอนตัวน้อยฉันดูแล้วใจเลื่อนลอยเจ้านอนน้อยร้องขอใบชาชีวิตเราดูช่างคลายมันเฝ้าคอยฝันให้เขามาเมตตาชิแม่จอได้ชิแม่จอได้ชิแม่จอได้เอาหัวใจเธอมาชิแม่จอได้ชิแม่จอได้ชิแม่จอได้เอาหัวใจเธอมาถ้ามีมนต์เหมือนในนิยายจะเสกให้เธอเสน่หาลุ่มหลงมาหัวใจให้มาเฝ้าเรียกหาทุกวันรำไปชีวิตเราคลายโฆษณานอนขอใบชาแต่ข้าขอใจชิเมจอได้ชิเมจอได้ชิเมจอได้เอาหัวใจเธอมาชิเมจอได้ชิเมจอได้ชิเมจอได้เอาหัวใจเธอมา
เมียพี่มีชู้ตกบ้านรู้หรือเปล่า ไม่เคยรู้ข่าวแพร่งพลาย ผู้หญิงผู้ยังนี่ช่างกะไล ชอบเปลี่ยนสไตล์ไว้ไฟสิ้นดี เมียพี่มีชู้ คนรู้กันเสร็จ อยู่กันตั้งแปดเก้าปี ลูกสองคนหน้ามนอย่างนี้ ไม่ยอดยายีแม่ผู้ดีตีนแดงเสียงทำศักดิ์ศรีทำแช่เชือนชอบเลียนแบบเหมือนดาราฝรั่งฟังไม่รู้ดูตาถั่วไม่ยอมรักตัวหัวใจทางแข็ง หัวเดียวไม่รักไม่เป็นไรโหดีชะไหนไม่เป็นแหล่งถึงทำปากแข็งแต่ใจอ่อน เปลี่ยนที่นอนเดี๋ยวละกี่หน เมียพี่มีชู้ คนรู้กันทั่ว แต่ตาพี่ทั่วเหลือทน รักละลายเมื่อปลายหน้าฝนต้องหนาวก็มนยอมทนหายห่วง เมียพี่มีชู้ คนรู้กันเกลอ แต่ตาพี่เซอร์เธอทำสวง อกเอ๋ยพ่อไม้ไม่ใช่ประท้วง ห่วงแต่ไม่ห่วงแม่ไก่ห่วงตัวงอ
เป็นการแข่งขันที่โหดร้ายมาก
จริง
กับคณะกรรมการแล้วก็พวกเรามากเราไม่อยากให้ใครจากเราไปเลยอ่ะพี่เอก่อนเลย
น้องแอมเปิดตัวมาเนี่ยพี่มองตั้งแต่เปิดออกมาเลยเนี่ยวันนี้คล้ายมากเลยออกมาแล้วเวลายิ้มเวลาพิมพ์พราวอะไรเนี่ยนะฮะแล้วก็ท่าตรงท่าเต้นอะไรเงี้ยคือคือแกะมาได้ได้เยอะมากเลยมองแล้วคือคล้ายคล้ายหลิวมากเลยและโดยเฉพาะอีอีปอยปอยจูจูอย่างเงี้ยฮะคือเหมือนน้องหลิวมากเลยตอนนี้นะฮะ
ไปปล่อยจูๆนี่คนใช่ไหมคะ
คนค่ะ
คนฮะ ส่วนของคุณเมียพี่มีชู้นี่นะฮะ
พี่ด้า
พี่ด้าครับพี่ด้าวันนี้มาเต็มมากเลยครับซุ้มเสียงเขา
แข็งอ่ะ
เป็นพ่อชายเออใช่สตรองมากเลยนะครับในวันนี้
ลุง เหมือน ร้องเหมือน ร้องเหมือนเมียมีชู้จริงๆอ่ะ
มีเมียแล้วเหรอ
โอ้พี่ท็อปไม่เหลือแล้วครับอย่างเงี้ย
โอ้ สำหรับน้องแอมนะคะพี่ว่าน้องคือต้องบอกว่ารอบนี้สมศักดิ์ศรีมากๆสำหรับเป็นการเป็นรอบชิงแชมป์นะแอมออกมาร้องนะคะสิ่งที่พี่สัมผัสได้คือแอมไม่มีความกดดันอะไรเลยแอมมาสบายๆก็ต้องบอกว่าน่าจับตามองส่วนคุณด้าเอง
อืม ครับ
วันนี้อย่างที่บอกว่าไม่ใช่ฟิตซ้อมมาแค่ความแม่นยำอย่างเดียวนะข้างในคุณก็ผ่อนคลายเป็นพ่อชายเมืองสิงห์ขาดแต่วีลแชร์
เออ
ให้เอาไปไหน
เอามาไหมเอามาไหมขอบคุณพี่ท็อปครั พี่ปิง
อ่ะน้องแอมก่อนนะฮะก็คงคล้ายๆกับเอ่อพี่พี่ท็อปกับพี่เอนะฮะคือแรงค่อนข้างน้อยนิดนึง แต่ลีลาท่าทางเนี่ยดูน่ารักนะฮะแล้วดูแล้วก็นึกถึงน้องหลิวเลย แต่ว่าวิธีการร้องของของของคุณด้าเนี่ยเนื่องจากวันนั้นผมไม่ได้มานะฮะยังมีบางบางคำที่ผมฟังแล้วรู้สึกไม่ค่อยเหมือนอาชายสักเท่าไหร่ คืออาจจะไปเน้นเอาเรื่องของเฮฮาบันเทิงอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็ได้นะฮะทำให้รู้สึกว่ามีมีจังหวะที่หอบนิดนึง
แค่คู่แรกนี่ก็สูสีกันแล้วนะฮะ อยากบอกอะไรกรรมการตัดสินชี้ขาดของเราฮะคุณแอม
ค่ะวันนี้นะคะน้องแอมก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ ก็ขอกำลังแรงใจจากคณะกรรมการด้วยนะคะ
โอ้ย ด้า
หมดเวลา
โอ้ย
ยังเลย
ให้เขานิดนึง
ก็ดีใจครับวันนี้มาถึงรอบนี้แล้วก็ก็อย่าลืมวีลแชร์ใครเอาไปก็มาคืนด้วย
กรรมการทั้งสามท่านคิดว่าคุณแอม เหมือนหรือไม่เหมือนครับ กดครับ สามหมื่น เอาแล้วคิดว่าคุณด้า เหมือนหรือไม่เหมือนครับ กดครับ โอ้หนึ่งเหมือนครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะฮะก็คือน้องแอมครับผมยินดีด้วยครับ และเราต้องขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณด้าด้วย ขอบพระคุณมากครับ
ถ้าเจอในซอยวิ่งหนีแล้ว
คิดไม่เหมือนเอกนะเอกกี้บอกเจอในซอยโดดใส่
ทำไมอ่ะ โดดใส่เลย
The Cover เหมือนขั้นเทพ